ตำไทยนะครับจะออกให้เราเห็นอีกสองรอบก็คือรอบวันที่สิบหกธันวาแล้วก็รอบสามสิบธันวารอบนี้ตำไทยจะออกสองรอบนะครับเอ้ยขออภัยรอบนี้เดือนธันวานะครับตำไทยจะออกสามครั้ง หนึ่งธันวาเราก็ปัง สิบหก ธันวาอีกสองวันเราจะรู้ว่าจะปังไม่ปังแต่ผมมั่นใจว่าช่วงนี้ดวงกำลังมาอีกแล้วลาวก็เข้าสี่รอบแล้วเออหลังจากที่ท้อแท้กับลาวตอนนี้มีกำลังใจขึ้น แล้วคนก็ให้กำลังใจเยอะมากขอบคุณครับ ไทยนี่สู้ตายอยู่แล้วครับเพราะว่าไทยนี่มันเข้ามาหกรอบ ปีผมขอปีเนี้ยขอทำสถิติไทยอ่ะ ได้ ได้สิบครั้งพี่เออ ผมทำเกินแล้วนะปีนี้ผมทำได้ยี่สิบรอบแล้ว ผมไม่ได้เป็นคนขี้โม้นะพี่ตามผมมาพี่ก็จะรู้ว่าพี่ได้ตำไทยกับผมมากี่รอบแล้ว เออผมไม่ต้องพูดเยอะผมไม่ต้องมาแบบว่าไม่ต้องอะไรกับใคร คือผมเป็นคนชัดเจนอยู่แล้วพี่พี่จะเห็นอยู่แล้วว่าสถิติตำไทยผมไม่เคยน้อยหน้าใคร เออผมพูดเลยไม่น้อยหน้าใครแล้วยิ่งหวยสัญจรนะผมยิ่งไม่พลาดรอบที่แล้วก็ยินดีด้วยสำหรับเลขสองสองแล้วก็ ห้าสองซึ่งผมฟันไปที่เลข ผมก็ฟันไปที่เลขห้า ห้าก็มาตามสั่งให้พี่เห็นนะอย่างที่พี่เห็นเลยนะครับ อ่ะ แล้วรอบนี้มันออกวันอังคารอีกแล้วผมจะบอกพี่ว่าวันอังคารนะครับ รอบก่อนหน้านะครับตำไทย เออ พี่ฟังวันอังคารวันแข็งนะผมบอกเลยแล้วเลขจะออกวันอังคารสองรอบติดเลย วันที่สิบหกธันวาก็ออกวันอังคาร วันที่สามสิบธันวาเลขก็ออกวันอังคารซึ่งอังคารซ้อนอังคารโอ้โห ยากผมบอกพี่เลยแต่ผมแตกสามตัวมาแล้วนะ ซึ่งวันอังคารก่อนหน้านะครับที่มันออกผลมาให้เราเห็นนะครับผมจะบอกพี่นะว่า มันจะออกหกสี่หก ห้าแปดรอบนั้นแหละผมแตกสามตัวผมจับเลขบ้าน พี่ดูได้เลยวันอังคารนะเลขจะออกแบบ เหนือความคาดหมายอ่ะพี่เนี่ยเห็นไหมครับวันอังคารนะเลขตอนนี้ที่พี่เห็นนะมันจะไหลหก เห็นไหมว่ามันมาหกครับหกอะไรบ้างอ่ะพี่ดู นี่สี่หกเห็นไหมสี่หกอะไรนี่ออกสองรอบติดนี่สี่หกสี่หกสามหกหกห้าแล้วก็สามหกวนอยู่แค่เนี้ยแล้วก็มีหกห้าใครบอกว่าหกดับกองสลากไม่มีเลขดับครับผมบอกพี่เลยอย่าไปเชื่อสำนักเลขดับนะ เชื่อตัวใจตัวเองพอ อ่ะแคปกำลังวันอังคารไปนี่กำลังวันอังคารนะจะมีศูนย์มีสามมีห้าแต่เลขกำลังวันอังคารนะ จะไม่ค่อยมาผมบอกเลยแต่ถ้าพี่ชอบเป็น guideline บางเนี่ยพี่บอกว่าชอบแปดอ่ะพี่ก็จับเลยศูนย์สามเอ้ย ไม่ใช่พูดผิดขออภัยครับแปดศูนย์แปดสามแปดห้าเป็นเลขวัดใจ เห็นไหม เนี่ยนี่เลขกำลังวันอังคารจะมีศูนย์มีสามมีห้าเลขประจำวันมีศูนย์มีสามมีสี่มีเจ็ดผมจะเปิดให้พี่ดูทีละสูตรอันนี้ผมแบ่งปันให้พี่ตั้งแต่วันที่ ผมจะเขียนวันที่ไว้หมด สองเลยผมให้พี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ วันที่สอง หกศูนย์หกสองหกสามแล้วหกห้าผมแบ่งปันให้พี่หมดแล้วอันนี้มาย้ำให้เพราะว่าคนไทยลืมง่าย เออลืมง่ายแต่ไม่ลืมขี้ <laughs> นี่วันที่สองนะแล้วผมก็ให้ไปชีชุดนี้ รอบที่แล้วผมให้ห้าแต่ว่า ไม่มีห้าสอง ส่วนเนี่ยเลขชุดเนี้ยให้พี่จับตาดีๆเด่นเด่นบนล่างเนี่ยรอบนี้จะมีสองมีสี่แล้วก็มีหก สองสี่หกเนี่ยผมว่ามันต้องมาตัวหนึ่งแต่จะอยู่บนอยู่ล่างอันนี้ผมไม่รู้รอบที่แล้วเข้าเน้นๆเลยนะตรงนี้นะเข้าไปที่ เข้าไปที่เลขสามกับเลขห้าเอ้ยเข้าไปเลขห้า เข้าไปที่เลขห้า เนี่ยผลมันมาแบบเนี้ย สูตรเนี้ยแม่นสูตรเนี้ยเข้าดีผมชะสูตรเนี้ยผมทำมาสามรอบแล้วเข้าสามรอบ ถ้าใครดูนะรอบแรกนะมันเข้าสี่ห้าตรงๆเลยพอมารอบสองครับมันเข้าที่เลขห้าห้าบน เข้าห้ารอบนี้จะมีสองมีสี่แล้วก็มีหก นี่นี่คือชุดเต็มนี่ที่ผมให้พี่ไปแคปไว้ดูได้ เนี่ยยังชอบหกห้ากับหกศูนย์กองสลากไม่มีเลขดับใครว่าหกดับก็ ไม่รู้อะแล้วแต่พี่ดวงชอบความชอบใครความชอบมันนะแต่ผมชอบหกห้ากับหกศูนย์ส่วนหกแปดหกเก้ามันเป็นเลขพศผมไม่รู้มันจะออกไม่ออกแต่ผมบอกเลยว่า มันเด่นนะ โดยเฉพาะเลขหกเก้าผมบอกแล้วรอบนี้หกเก้ามันเด่นเพราะว่าหกเก้านะพี่ มันมันออกมาให้เราเห็นนะสำหรับปีนี้ ไม่เพิ่งไม่กี่งวดเองมันออกหกเก้าหกจำได้ไหมหกเก้าหกหกหนึ่ง หกเก้าหกหกหนึ่งรอบนี้ผมว่าเด่นหกถ้าถามว่าหกจะมาบนมาล่าง เมื่อกี้เราเปิดสถิติพี่ดูใช่ไหมผมเปิดสถิติให้พี่ดูนะวันอังคาร หกมาหกมาบนพี่ แต่รอบนี้หกอาจจะมาล่างก็ได้แต่ถ้าเราดูสถิติปีนี้นะครับ หกมาหกมามันมาได้หมดครับรอบเนี้ยแต่ผมชอบหกล่าง นี่คือดูปีนี้นะอันนี้คือปีนี้พี่จะเห็นเลยว่า หกนะครับออกดีมาก นี่ศูนย์หกเอาเฉพาะปีนี้นะ นี่ดูเฉพาะปีนี้ นี่จะออกมาให้พี่เห็นรอบแรกเลยก็คือหกสามวันที่สิบหกมีนาอันนี้คือเลขสัญจรด้วยเนี่ยไม่รู้สัญจรไหนผมจำไม่ได้ เออเอ้ยไม่ใช่ขออภัยโทษทีครับ สิบหกไม่สัญจรถ้าหนึ่งทุกหนึ่งหนึ่งอะสัญจรเนี่ยออกสามเนี่ยเห็นไหมออกหกสามสามหก ศูนย์หกศูนย์หกติดกันเลยศูนย์หกศูนย์หกสี่หกสองหกหกสองหกห้าห้าหก สี่หก เก้าหกเนี่ยเห็นไหมแล้วก็หกศูนย์
อ่ะและสูตรสุดท้ายที่ผมจะให้พี่ดูนะอันนี้คือเป็นวิดีโอ สูตรสุดท้ายที่ผมจะให้พี่ดูนะครับรอบที่แล้วมันไม่มาแต่มันมาตัวเด่น หิวข้าวแล้วสองทุ่ม เจ็บ หิวข้าว นี่ครับ อันนี้รอบที่แล้วมันไม่มานะแต่ว่าบอกว่าสี่ห้าหกมาตัวหนึ่งเห็นไหม มันมาเลขห้า ปากกาก็กี้กาแข่ง เห็นไหมมาเลขห้าพี่แล้วเลขกำลังวันวันจันทร์มันมาไหม เลขกำลังวันจันทร์ก็ไม่มา เพราะว่าเป็นเลขสัญจร เลขกำลังวันจันทร์ไม่มานะครับ เออแต่ตรงนี้มามาเลขสองออกห้าสองตรงนี้ผมบอกแล้วว่าสี่ห้าหกมาแน่มาแน่มาห้า ออกห้าสองแต่ตรงนี้ไม่จับคู่ แต่มาเลขห้าตัวเดียวออกห้าสองแต่ตรงนี้ไม่จับคู่ ส่วนรอบนี้ได้แบบนี้เลย เห็นไหมมันมีแค่สองตัวครับ หกสี่สองครับมาแน่นอนหนึ่งตัวนี่คือเลขกำลังวันแคปไว้ดูได้ แคปไว้ดูได้เลยพี่ใครจะถามอะไรถามนะผมจะไปผมจะลงแล้ว มันก็จะได้ห้าสองพี่ห้าสามห้าสี่สองสองสองสามแล้วก็สองสี่ นี่คือเลขของวันอังคารตัวนี้นะออกแล้วตัดได้ก็ตัดเลยหรือจะซื้อสองห้าก็ได้ มันจะได้แค่นี้ครับเห็นไหมพี่จะซื้อบนซื้อล่างก็ได้แต่ถ้าพี่บอกว่าชอบหกอ่ะมันก็จะจับได้ตามนี้หกสอง หกสามแล้วก็หกสี่เหมือนที่ผมบอก แต่อันเนี้ยผมเอาเลขย้อนหลังมาจับให้พี่ดูไงเพราะผมบอกพี่แล้วจะสูตรไหนก็แล้วแต่ใช่ไหมมันจะต้องมีเลขย้อนหลังมาหนึ่งตัว ถ้าให้ผมตีฝันนะผมตีไม่เป็นนะครับพี่พี่ให้คนที่เขาดูในไลฟ์ช่วยช่วยตีแล้วกันผมเป็นคนตีฝันไม่เป็นเด้เออแต่ผมเป็นคนฝันแม่นผมบอกพี่เลยผมคนฝันแม่น ผมเป็นคนฝันแม่นครับ รู้ไหมในชุดอ่ะสองสี่หกมาจากไหนก็มาจากเลขที่ผมไปที่ผมไปสวดมนต์พาพี่สวดมนต์อยู่ที่ลานปู่นั่นแหละเออแล้วสี่หกก็มามากระจายเลยครับแล้วลาวพัฒนาก็ผมบอกในไลฟ์แล้วว่า ลาวพัฒนาผมบอกพี่ในไลฟ์ใช่ไหมว่าลาวพัฒนาล่ะสี่หกน่ะ พอดีกำลังนั่งไลฟ์สดพี่แล้วงูเข้าบ้านเออแล้วพอดีว่า งูเข้าบ้านอ่ะ พอดีว่า เขาส่งมาให้ดูเออผมกำลังนั่งไลฟ์สดเลย เออผมกำลังนั่งไลฟ์สดเลยแล้วทีนี้ผมว่ามีคนถามว่างูเข้าบ้านเลขอะไรผมว่าสี่สี่หกสอง แล้วผมก็พูดในไลฟ์สดว่าผมพูดพี่พี่พี่ผมพูดไปถูกๆนะ ผมบอกว่าสี่เป็นเก้าเป็นเก้าเป็นสี่ผมยังบอกเลยว่าสี่เก้าเก้าสี่หกสี่สี่หกจะมาไหม ผมก็เลยได้แล้วมันไปตรงกับเลขที่ผมสวดมนต์ ที่ผมนั่งสมาธิผมเห็นเลขสองสี่หก มันก็มาสองรอบติดเลยครับมันออกสองหกหกมันออกสองสองหกสองใช่ไหมออกสองหกสองส่วนเลขแปดเจ็ดน่ะที่ลาวเข้าน่ะอันนั้นน่ะชอบแปดอยู่แล้วแต่ลืมบอกในไลฟ์สดว่าผมฝันเห็นพระราชินี ผมลืมในไลฟ์สดอะแต่พอผมไปแปลฝันเฮ้ยมันตรงกับเลขแปดเจ็ด พอมันเข้านะก็ดีใจพอ ให้พี่ดูลอตเตอรี่
ลาวนะผมเข้ามาสี่รอบแล้วเนี่ยเดี๋ยวลงเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะไปทำลาวให้พี่ อ่ะ มาดูปิงปองก่อนผมจะไป ตั้งใจดูนะ
เลขห้าหกเด้อง่ายๆเด้อเลขหลักครับ
ตอนแรกหล่นมาสองลูกครับพี่แล้วผมขออีกหน่วยหนึ่ง มันหล่นไปลูกหนึ่งพี่ไม่รู้เลขอะไร แต่ว่ามันได้แค่สองหน่วย
นั่น ปัดพี่น้อง เลขอย่างนี้ห้าหกขนลุก เอาพี่น้องเบิ้งนี่ พี่พี่ดูนี่ครับ จับได้ห้าหกจริงแล้วรัฐบาลผมขอรัฐบาลเนี่ยได้ห้าหกนี่พี่ได้มาสองหน่วย เออกิ้งลงหน่วยหนึ่ง นี่บ่แม่นสิออกห้าหกปี
นี่แหละคนจริงชอบข้าวหอมครับ
ห้าหกอย่างนี้ อ่ะขอเอาอีกหน่วยหนึ่งเด้อ หน่วยหนึ่ง
ผมจับอีกลูกหนึ่งพี่พี่ดูเอาเอง
ปาด อุ้ยขนลุกครับพี่น้องห้าหกศูนย์ หกศูนย์หกห้าเลขอัดผมเลยเดี๋ยวให้เบิ้งเด้อ ปาดหมายหลีครับห้าหกศูนย์ครับพี่น้อง เลขอัดผมนะหกศูนย์หกห้าไม่มีอะไรความบังเอิญในโลกพี่ขอให้พี่โชคดีเด้อใครเห็นคลิปนี้
พี่อยากเข้ากลุ่มพี่ add ไลน์ข้างล่างเลย โอเคเห็นไหมไม่มีความบังเอิญในโลกพี่พี่เห็นแล้วนะว่าปิงปองผมได้ตัวไหน มันปิงปองน่ะมันมันหล่นไปลูกนึงแต่ผมไม่รู้เลขอะไร อ่ะผมให้พี่ดูคลิปแล้วกันเผื่อพี่จะจับได้ว่ามันหล่นไปตัวไหน มันหล่นหน่วยนึง ออกมาให้ห้าหกเลย ห้าหกห้าเก้านั่นแหละ บ่มีความบังเอิญในโลกครับแต่ว่าผมบ่ฮู้ว่าเขาสิออกบ่ออกอันนี้บ่ฮู้กันแต่ว่าผมมักแห่งห้าหก ถ้าไผมักห้าเก้าก็ซื้อห้าเก้าไว้นำ อ่ะพี่ดูนะไอ้หน่วยที่มันหล่นน่ะเลขอะไร เลขสี่ เหรอ สี่กับสามติ
นั่น
ตะกี้น่ะอ่ะเดี๋ยวให้เบิ้งไหม
ปัดพี่น้อง เลขอย่างนี้
เอาพี่ดูพร้อมดู
นั่น
เดี๋ยวผมกอให้พี่ดูนะ
ปัดพี่น้อง เลขอย่างนี้ห้าหก
เลขอะไรเฮียโอ้ยเลขสี่ เลขสี่กับเลขสามแคทแรกออกเลขสี่นะสี่ห้าหกนะ ออกเรียงไหมรอบนี้สี่ครับ
บัตรพี่น้อง เลขอย่างนี้ห้าหก
เลขสี่
ขนลุก
เลขสี่แคทแรกออก
เอาพี่น้องเบิ้งนี่ พี่พี่ดูนี่ครับ จับได้ห้าหกจริงแล้วรัฐบาลผมขอรัฐบาลนี่ได้ห้าหกพี่พี่ได้มาสองหน่วย
ขอให้เข้านะพี่ความบังเอิญในโลกจริงค่ะขอให้มาเนาะ
เออ กิ้งลงหน่วยหนึ่ง
เลขสี่นะกิ้งลิงกิ้งลงตะกี้นะ
นี่ ว่าแม่นสีออกห้าหกดี
เลข
ห้าหกยังดี อ่ะ
ห้าหกสี่ตี
เอาอีกหน่วยหนึ่งเด้อ หน่วยหนึ่ง นี่ละ ปาด อุ้ยขนลุกครับพี่น้องห้าหกศูนย์
เออ
หกศูนย์หกห้าเลขอัดผมเลยเดี๋ยวให้เบิ้งเด้อ
เลขอัดผมเลยพี่
ปาดใหม่ครับห้าหกศูนย์ครับพี่น้อง
ผมก็ไม่รู้ว่าออกไม่ออกแต่ถ้าออกก็ขอให้พี่โชคดีแล้วกัน
เลขอัด